อ้าวก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สุขีสุขคน <laughs> เสียงหายว่ะแซดขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crazy Boy วันนี้นะครับมีมือดีมาท้าแข่งกันอีกแล้วกับเกม Roblox Blox Fruit มารอดูว่าวันนี้ผมจะเสีย ไอ ดี ไปหรือเปล่า เสีย ไอ ดี ติดกันมาสองครั้งแล้วนะครับ ครั้งนี้ผมจะไม่ยอมจะเอาพิงเพื่อนน้องๆ เอาจริงเพื่อนน้องๆเว้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ใน YouTube Crazy Boy นะครับ อย่าลืมนะครับชาว TikTok Facebook ไอ จี YouTube มาแล้ววันนี้นะครับผมบอกเลยว่าต้องใช้ผลเสือนะครับ ผมประมาทไม่ได้แล้วนะครับ ผมพูดเลยอันดับแรกไม่ต้องอะไรเดี๋ยวโทรหาน้องเขาก่อนเลยเอารับหรือเปล่ารับหรือเปล่า
<laughs>
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
อ่าสสสวัสดีครับอ่าได้ได้ข่าวว่าอยากได้ ไอ ดี เหรอครับ
เออไม่อยากได้อยู่แล้วครับ
โอ้ก็คือเราคิดว่าเราจะไหวไหมเราใช้ผลปีศาจอะไรครับ
เล่นเล่นสายดาบครับ
อ๋อเล่นสายดาบเหรอครับโอ้ โอเคเล่นสายดาบก็นี่นะก็คือแข่งกันสองในสามนะครับผมถ้าสมมติพี่แพ้เองก็เอา ไอ ดี ไปเลยโอเคไหมคือให้ชนะสามตาก่อนชนะอ่าแต่ถ้าเองแพ้เองไม่เสียอะไรโอเคเปล่า
โอเคพี่ โอเคครับ
เออเต็มที่นะเต็มที่โอเคตอนนี้พี่อยู่โลกสองนะไปเจอกันที่เกาะเกาะไอเกาะกลางไอเล็กๆนะฮะไอเกาะ dark อะไรสักอย่างแหละ
โอเคครับ
โอเค จัดไป ไปครับทุกคนไปกันดีกว่าตอนนี้นะครับก็คือน้องมันเล่นสายดาบโหผมพูดตรงผมแพ้ทางสายดาบชิบหายเห็นครั้งที่แล้วมาสายดาบกูแทบไม่ได้ขยับเลยนะ มึงจะมาเล่นอะไรกับกูเดี๋ยวโอ้ยผมก็พยายามฝึกฝนเรื่อยๆนะครับทุกคนพยายามฝึกฝนเพื่อให้แบบมันคล่องแคล่วขึ้นนะครับแต่ก็คือแบบ มันเก่งอะน้องเขามันเก่งนะครั้งที่แล้วนะ เออไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอที่เกาะนู้นเกาะเดิมนะครับผมชอบเกาะนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราเปิดฮาคิกัน อ่าชอบเกาะนี้เพราะว่ามันไม่ค่อยมีใครมายุ่งดีครับ มันใส่เพลงง่าย <laughs> มาเข้ามาโอ้ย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 เออโหยถึงแล้วโอเคทุกคน Dark Arena ตอนนี้ก็ระหว่างรอน้องมันมานะครับซ้อมก่อนว้าวเออซ้อม combo ก่อนโอเคระหว่างมาซ้อม combo ก่อน อืม อ่าโอเค อ้า กูพร้อมแล้ว <laughs> เดี๋ยวรอน้องมันมาแล้วครับโอ้โห What is this this I'm gay man อ๋อ นี่น้องมันมาถึงที่แล้วนะครับ มาอันดับแรกนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังน้องพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมปุ๊บพี่ใส่เลยแล้วกันนะเอาดิพี่ใส่เลยแล้วกันนะมาดิมาดิมาดิพี่ใส่เลยแล้วกันนะ พี่ใส่เลยแล้วกันนะ โอ้โห ตุ้มสองพันเลยเจอโอ้โห หนังบอกใช้สายดาบนี่มันผลเอเนรูชัดๆบักสลัดหมาเอ้ย โอ้ไม่โดนไป เออ เออ โอ้โห ผลสายฟ้าดีว่า มาสิครับมาสิครับมาสิแมงโอ้ยแหลกแหลกแหลกอย่าแหลกอย่าแหลกตอนนี้อย่าแหลกตอนนี้กูขอกูขอกูขอ กูขอ โอเค วู้ฮู้ โอ้โห มาดิโอ้โหโอ้โหมาดิ ฟู ฟู ไปมึงก็ไปขึ้นสวรรค์เลยซับ โอ้โหแรงมากแรงมากๆบอกเลยว่าถึงใจยายกระโรกกูอย่างกูอย่างกูมากโอเค เออ เออ เออมามา มา มา มามามา เออ โอ้โหคิดว่าแม่งหายไปไหนวะตึงอยู่ครับตึงอยู่ครับทุกคนคนครับโอ้โห อย่านะอย่าติดกลับเอ้า อย่าติดกลับมานะอย่าติดกลับมาไม่อย่าติดกลับมานะบาลา บาลากักเป็นไงเจอลูกเตะถีบหน้า หนึ่งศูนย์ไปแล้วนะครับพี่น้องโอ้โห บอกเลยว่า ตึงเหมือนกันตึงเหมือนกันนะเดี๋ยวรอน้องมันมาก่อนนะโคตรมันเลยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะเพื่อนน้องๆเว้ยใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก มา อ่าเดี๋ยวรอน้องมันกลับมาที่เดิมก่อนนะครับมาแล้วมันมาแล้วทุกคนโอ้โหมันพยศมาอย่างเร็วอ่ะมันพยศมาเลยมันพยศมาเลยใครอยากเล่นกิจกรรมนะครับทุกคน add เอ่อเม้นผมมาใน YouTube นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมทำคิวให้หรือไม่ก็ส่งชื่อ Facebook มาใน YouTube เดี๋ยวผม add ไปนะครับผมอ่า หรือส่งชื่อผมมาในแอปแดงก็ได้เดี๋ยวผม add ไปเม้นมาในแอปแดงนะมา มาเลยครับ เอาเลยนะเอาเลยนะน้อง เอาเลยนะเอาเลยนะ มาดิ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  เออมา เออมา มามา มา มา เออมา มามา โอ้ยแรงมากๆถึงบอกไงว่าสายดาบแม่งโหดจัดๆอย่างนี้แหละสายดาบอ่ะผมพูดเลย อุ้ย อุ้ยอุ้ยชิบหายชิบหายชิบหายแล้วทุกคน เออ เออ เออมามา อืมท่าเตะเท้าวายุเท้าวายุสลาตันโคโนฮะ ปื้อมา ปื้อเท้าวายุสลาตันโอ้โหสวนกันมันเลยกูพูดเลย ฮุบ ชิบหายอย่าให้มันใช้อันติได้นะครับ อ่ามันรอมันรอมันรออยู่อ้าวรออย่างงี้ก็ เสร็จพี่เดี๋ยวพี่จ๋ามาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิพี่จ๋ามาดิมาดิ เออ มามามา มา โอ้ยโอ้โห เช็ดตะแมงเช็ดตะแมงเออเช็ดตะแมง เช็ดตะแมงมามามา โอ้โดนเหมือนกันโดนเหมือนกันโดนเหมือนกันหนูโดนเหมือนกันโดนเหมือนกัน ชิบหายแล้วทุกคน เราประมาทมันไม่ได้แม้แต่นิดเดียวเลยนะครับเสียกจีหมูสดเลยนะครับ เออเรียบร้อยโดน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  Kick off my fresh โอ้โห แรงมากๆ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 เลยพูดเลยว่า แรงมากๆพยักข้าวันไหน วันนี้ วันไหน อยากให้เธอได้รู้ใจฉันอยากนะ สองศูนย์ไปแล้ววันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จยิ่งนักโอ้โห โคตรมันผมพูดเลย มาเดี๋ยวรอน้องมันมานะครับไป โอ้โห ทุกคนบอกเลยนะครับว่า สองต่อไอ้สองต่อหนึ่งนะครับแล้วเมื่อกี้น้องมันพิมพ์มาบอกผมว่ามันบอกว่าขอแก้รอบหน้าดีกว่าเพราะดูทรงจะไม่ไหวนะครับโอ้โห เนี่ยครับน้องมันอยู่นี่เออไม่เป็นไรน้องรอบหน้าเดี๋ยวค่อยมาแก้กันนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นที่อยากมาแก้นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับใครที่อยากมาเล่นมาแก้กับผมเม้นมาใน YouTube ผมได้เลยนะครับหรือว่าแอปแดงนะครับเม้นมาเดี๋ยวแล้วก็ส่งชื่อเฟซมาในคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะไปทำคิวให้นะครับโอ้โหบอกเลยว่าวันนี้มันพยาค่ะ โอเคครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อ่า